สวัสดียามแลงครับพี่น้องครับ เสียงเครื่องปั่นไฟดังแล้ว ทีมคอนวอยเฮาก็ติดตั้งระบบไฟครับผม เฮ้ย นอนบ่ายโมงครับพี่น้องครับ ตื่นแล้วครับ ตื่นแล้ว ได้การแล้วบัดนี้ หาเลาะสันตัว โอ้ย อยู่ไสเนาะเต็นท์ครับ แหม บัดซ้ายหรือขวาเนาะบัดนี้เนาะ เดี๋ยวพิจารณาเบิ่งก่อนครับพี่น้องครับ บ่ ทางเต็นท์บอสบ่ บ่เห็นเลย <laughs> หาเต็นท์บ่พ้อ บ่น่าสิแม่นทางนี้แล้วล่ะครับ น่าสิแม่นฝั่งพุ้น สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ย หาเต็นท์บ่พ้อเสียบี้
โอ้ย หน้าใสครับว่า
<laughs> หาเต็นท์บ่พ้อ โอ้ ตายซื่อบัดนี้ ทางไหนเนาะบัดนี้เนาะ พุ้นบ่ โอ้ ในหมู่บ้านพี้ติครับ ใกล้ห้างสรรพสินค้าปะนี่ โอ้ย เอาเลยครับพี่แอน กินเลยครับ ทางนี้เป็นน้องป๋อมแป๋ม น้องกดเนาะ
ย่างฮอดอยู่บ่ อันหยัง
เนาะ ย่างอ้อมไปเบิ่ง ทางพี้บ่ โอ้ น้องเดมอนอยู่นี่ต้นนี้ เอาฟังทางพุ้นน้องชูใจ บ่แม่น ฟังทางพุ้น เดี๋ยวย่างเลาะไปเบิ่งอีกก่อนครับ โอ้ มื้อนี้ โอ้ ฟ้าฟ้า โอ้ย นี่เด้พี่น้องครับ เจอแล้ว เจอแล้ว ตันอรรถพลก็บ่ปักหมุดให้แน่เนาะ เจอแล้วพี่น้อง เจอแล้ว โอเคครับ เอ้า เป็นน้องต้นน้ำบ่ ว้าว หม่องนี้ก็สิ้นสุดอยู่ตรงนี้พอดีนะครับ สิ้นสุดอยู่ตรงนี้พอดีนะครับ ก็อาจสิค่อนข้างสิแบบม่วนจักหน่อยเด้อครับมื้อนี้ ม่วนจังได๋บัดนี้ม่วน เพราะว่าเฮาอยู่หน้าข้างๆ ลำโพงนะครับ เบิ่งพี่น้องครับ เราบ่ม่วนส่ำผู้นี้ ผู้นี้สิม่วนกว่าเฮาอยู่ น้องออน แล้วก็เฮานะครับ น้องกดนะครับ เรียงรายกันไปหมู่บ้านฝั่งทางนี้ นี่บรรยากาศหน้าเวที โอ้ ประมาณนี้เด้อครับพี่น้องครับ ค่อนข้างสิบ่ค่อยกว้างปานใด หม่องซื้อบัตรเข้า อยู่ฝั่งทางพุ้น เพิ่นใส่เสื้อสีฟ้าๆ เต็มอยู่ครับ นั่นๆๆ เอา เพิ่นคือเฮ็ดแคบแท้เนาะ ก็แคบแท้เนาะ ทั้งที่ที่จริงแล้ว พื้นที่กว้างอยู่เด้ครับ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดให้มันนั่น พื้นที่มันแคบเนาะ จำกัดพื้นที่ เอาก็แล้วแต่เพิ่นครับพี่น้องครับ แล้วแต่ผู้จัดเพิ่นดอก เพิ่นจ้างเฮามา เพิ่นให้เฮาเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดตามเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นเป็นผู้จ่ายเงิน เฮ็ดกว้างให้เฮ็ดแคบส่ำใดก็แล้วแต่เพิ่นนะครับ หลังเวทีกว้างก็เคยมีแล้ว หลังเวทีแคบก็มีแล้ว มีทุกรูปแบบแล้ว คุณอาเสี่ยบี้หาเก็บภาพบรรยากาศหน้าเวที ของคุณแม่เราก็ติดตั้งผ้า โอ้ ครับผม เป็นไงอ้าย พูดละเห็นผู้สาวอ่ะ บ่ได้เลย เห็นผู้สาวน่ะ วุดวัดวุดวัดเลย เพิ่นเป้าหมายเพิ่นน่ะ เอาตั้งคลิปเรียบร้อย โอ้ พุ่นน่ะเสี่ยบี้อะ พ่อเสี่ยบี้ โอ้ เพลงกับพ่อเพลงบัดนี้ <laughs> จบเกมกันเลยทีเดียว โอ้ มีไฟ มีหยังติดให้อย่างดีพุ่นน่ะ ปิ่นมาอย่างดีเลย
เดี๋ยวจอกลางครับ เดี๋ยวจอกลาง เดี๋ยวจอกลางครับ เอาเวลาขึ้นไปแล้วครับ อันนั้นผมก็ขึ้นไปแล้วครับ
สวัสดีครับ ฮะ พุ่นน่ะ ตัวส่งนี่นั่นพี่น้องครับ ตัวส่งหนึ่ง พุ่นน่ะ เอ้ย สิแม่นน้องเจ้านี่เนาะ นี่มันอยากได้คอนเทนต์เนาะ เบิ่งโลดครับแม่ เบิ่งโลด หาเจอได้จ้างเนาะแม่เนาะ
ถ้าผู้เจ้าเปิดแล้วข้อยเบิ่งบ่ได้เลยเนี่ย
<laughs> คุณแม่เรามาเบิ่งตอนว่าท่านเปิดไฟแล้วว่ะ ท่านเปิดแล้วย่านเบิ่งบ่ได้ พี่น้อง ลมวะครับ อากาศเย็นแล้วครับ หนาวเลยครับ อากาศเย็น หนาว ฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์ใส่เสื้อแขนยาวนะพี่น้องครับ ใส่เสื้อแขนยาว มันเย็น อากาศเย็นแฮง พุ่นนะ เพลงกับพอเพลง ผมบ่สู้เพลงนะครับ ตอนนี้อุปกรณ์เฮากะติดตั้ง ยังบ่ทันได้เสร็จสรรพเรียบร้อยปานใดนะครับ ยังเหลืออยู่เล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เฮาก็จะไปรับประทานอาหาร บื้อ หากินข้าวกินน้ำ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แหม เก็บบรรยากาศ โอ้ย หยังเนาะพุ้นเนาะ
โอ้ พี่น้อง
ใส่สิ้นเนาะ
พี่น้องเอ้ย
มันไทบ้านเฮาบ่นั่นได้ เขาเจ้าคือ บ่ จังว่านั่นแหล้ว
พม่าเลยแหละ สโลงนั่นน่ะ
บ่แม่นไทบ้านเฮานะ คันแต่งโตใส่สิ้นจังซี่ เด็กน้อยบ้านเฮาบ่ใส่สิ้นนะ ความหมาย
พม่าตัวเนี่ย เอาร้อยเอ็ดไปที่พม่าเนี่ย
โอ้ มีเบิดเนาะ ไปอยู่กรุงเทพฯก็พ้อพม่า มาร้อยเอ็ดก็พ้อพม่าเว้ย เนี่ย ผู้เพิ่นภาคสนามหน้าเวที พนักงานภาคสนามให้เพิ่นทำหน้าที่ของเพิ่นนะครับ เดี๋ยวเฮากลับลงไปตารางแล้ว คนที่วิศักดิ์ก็สิไปหากินข้าวกินน้ำนะครับผม ไปรถแล้ว เดี๋ยวกินข้าวกินหยังแล้วก็สิ จั่งสิค่อยมาเตรียมตัวนะครับ ตาน แล้วไปของ ท่านเฮ็ดหยังอยู่ หิว โอ้ สิกินนี่ว่าอาจจะออกไปกินก๋วยเตี๋ยวข้างนอก โอเค ไป เอาไป สำรวจตรวจตาคร่าวๆครับพี่น้องครับ เนี่ย เอา คลิปนี้ก็สมมาพาควรนะครับพี่น้องครับ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศนี่ ตลอดกันมาแล้ว ตลอดก็ตื่นแล้ว ยามแลงๆนะครับ อากาศเย็นๆ ลมว่อยๆนะครับ เข้าสู่อีสานบ้านเฮา เข้าสู่หน้าหนาว สำหรับมื้อนี้คุณแม่โดมก็มาแล้ว พ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับพี่น้องครับ คลิปนี้ลาพี่น้องเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ